Bestie on Tour วันนี้เบสจะพาทุกคนไปพบกับสถานที่แคมปิ้งที่วิวสวยมากๆที่หนึ่งในภูเก็ตค่ะ
เดี๋ยวเราจะแวะซื้อของระหว่างทางกันนิดนึงค่ะ
เนื่องจากทริปนี้ฉุกละหุกมากนะคะ ไม่ได้ซื้อของอะไรเตรียมไว้ล่วงหน้าเลย เลยต้องแวะซื้อระหว่างทางทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากได้ของที่ต้องการทั้งหมดแล้วค่ะ เบสก็ขับรถมุ่งหน้าไปทางราไวย์สายยวน เพื่อที่จะขับรถไปจอดไว้ที่กะตะวิวพอยต์ค่ะ
In 300 meters, turn left.
รถมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้มารับไปจุดกางเต็นท์ใช่ไหมคะ
เต็นท์ของคนไทยครับ
อ๋อมีที่ไม่เป็นเต็นท์ด้วยเหรอคะ
จอดรถทิ้งไว้แล้วเราก็กระโดด
มีฝรั่งก็มี
อ๋อ
ขึ้นรถกระบะโฟร์วีลที่ทางสถานที่แคมปิ้งจัดไว้ให้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ดูสิคะ
ทีแรกเข้าใจว่าทางนี้ค่ะ
ถ้าขับรถขึ้นมาเองเนี่ย
ลงไปได้แค่หาดหลุมนะเนี่ย
ไม่รอดแน่นอนค่ะ ทางทุลักทุเลมาก
อ๋อ
นี่ขนาดไม่ได้ถ่ายทำจุดที่ทุลักทุเลที่สุดไว้นะคะ
โอ้โห นี่
ยังขนาดนี้
แคมปิ้งลุงเกินมาไม่ทันหรอกเดี๋ยวไปส่งก่อน
การออกมาแคมปิ้งของเบสครั้งนี้เป็นการออกมาโซโล่เดี่ยวค่ะ และเบสจะเป็นแขกเพียงคนเดียวที่ไปกางเต็นท์วันนี้ค่ะ
อันนี้คือถนนที่เราจะต้องไป รถเก๋งขึ้นไม่ได้แน่นอนนะคะ ต้องโฟร์วิวนะคะ ถึงแล้ว มาถึงแล้ว เอ้ย ค่ะ มันสวยมากทุกคน มันดีมาก ดีสุดๆ ตรงนั้นคือ ลานกิจกรรมนะคะ ถ้าเกิดฝนตกหนักหรืออะไรแบบนี้เราสามารถไปนั่ง หุงหาอาหารทำของกินได้ โอ้โห ยอดมะขาม น้องกำลังกางเต็นท์ให้อยู่นะคะ ดีมากเลยทุกคน ดีจริงดูก่อน นี่ลังน้ำแข็งพร้อมเสบียง ของกินอุปกรณ์ ทำอาหารแล้วส่วนตัวนี้จะเป็นเต็นท์ขนาดสำหรับ2คนนอนได้นะคะ พร้อมกับอะไรนะเขาเรียกตัวปูนอนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างใน วันนี้นะคะ หลังละ 300 บาทนะคะ แต่ว่าเราจะต้องนำหมอนแล้วก็ผ้าห่มอะไรแบบนี้มาเองนะคะ ส่วนค่าธรรมเนียมการกางเต็นท์ของที่นี่จะอยู่ที่คนละ 350 บาทค่ะ คือห้องน้ำห้องท่าดีมาก เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ เดินด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะคะทุกคน หกล้มเนี่ย เราจะไม่ได้แค่ตกบันไดเท่านั้นนะคะ เราจะกลิ้งด้วยค่ะ แล้วมันสวยอะทุกคน ต้องค่อยๆเดินไปทีละก้าวจ้ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำนะจ๊ะ ใช่ห้องน้ำห้องอาบน้ำตรงนี้จะเป็นจุดที่เราเอาอาหารเอาข้าวของมาล้างได้นะจ๊ะ ตรงนี้เป็นจุด shower นะจ๊ะ shower จะเป็น outdoor shower แบบนี้นะจ๊ะ <laughs> บรรยากาศดีที่สุดห้องน้ำนะคะ ถือว่าสะอาดดีเลยค่ะ ดูนี่คือ ห้องน้ำที่วิวสวยที่สุดในโลกค่ะทุกคน นี่เป็นบรรยากาศ ตอนที่เริ่มมืดแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลย มาแล้วเตา โอ้น่ากินตอนนี้น้องพร้อมที่จะ ลงเตาแล้วค่ะ หนาอยู่นะ ดีงามมาก หอมมากค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนได้กลิ่นนะ ตอนแรกนะคะ คิดว่า มันจะน่ากลัวไหมนะถ้าเรา ทั้งหมดในเนี้ยทั้งแคมป์เนี่ยมันมีแค่เรามาตั้งแคมป์อยู่คนเดียว ที่เราก็แอบกังวล คิดว่าเอ๊ะมันจะน่ากลัวหรือเปล่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ พอมาถึงเนี่ย รู้เลยว่า มันจะดีมากๆ <laughs> มันก็ดีมากๆจริงๆมันไม่น่ากลัวเลยค่ะ อันนี้เป็น บรรยากาศในเต็นท์ก่อนนอนนะคะ คือเอาจริงๆถ้ามาแล้วแบบไม่ได้เอาผ้าห่มมาอย่างวันเนี้ยค่ะอันนี้คือแบบ ลืมเอาผ้าห่มมาหมอนก็ไม่มีนะคะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าข้างในนี้อากาศก็ค่อนข้างอุ่นอยู่นะคะเอาละค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศภายในเต็นท์นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มครึ่ง นอนดีกว่าค่ะพรุ่งนี้จะได้ตื่นเช้า
ทุกคนคือ เราตื่นมาตอนดึกใช่ไหม ประมาณ เกือบตี 1อะค่ะ เพราะว่าเสียงเรือชาวประมง มัน พอดึกแล้วมันเงียบ มันทำให้เสียงเรือมันดังมากจนเราตื่น บรรยากาศข้างนอกคือแบบ แสงจันทร์ทอดลงมาในน้ำทะเลนะ สวยมากแล้วก็ มีเรือ
ตื่นมาบรรยากาศตอนเช้าดีมากๆเลยค่ะ ก่อนจะเก็บของออกจากแคมป์นะคะ คุณลุงผู้ดูแลก็อาสาพาเราไปเดินดูรอบๆค่ะ
จุดนี้เราก็จะเห็น โอ้โห นี่ถ้าลุงไม่บอกว่าเดินมาได้ เราก็จะไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะว่าเดินได้ ตรงนี้จะเป็นในหาดนะคะ แล้วก็จะมี กังหันอยู่ตรงนี้ ส่วนทางนู้นก็น่าจะเป็น ลาวัยนะลุงเนาะ เวิร์กนู้นก็จะเป็นลาวัยแล้วก็เป็นเกาะต่างๆนะคะ ที่สมัยก่อนเขามาปลูกข้าวไร่กันนะคะทุกคน แต่ตอนนี้มันกลายเป็นป่าไปแล้ว เมื่อเช้านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เราเห็นอยู่ที่แหลมกระทิง ก็คือคนที่เดินมาจากในหาดนะคะ ไอ้เราก็เข้าใจว่ามันมีแคมป์อื่นหรือเปล่าอยู่แถวนี้ สรุปว่าไม่ใช่ สรุปว่ามีแค่เรานะคะเมื่อคืน ทุกคน ตรงนั้นคือ ที่มือเราชี้อยู่นะคะ ตรงนั้นนะคะ ตรงนี้คือผาหินดำนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้คือผาหินดำ นี่คุณลุงก็เดินมา เป็นเพื่อนเรานะคะ เดินมาส่งเราด้วยน่ารักมาก เก็บเดินไปเก็บก็เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปนะคะ ทุกคน อันนี้คือทางเดิน ต้องทำแนวกันไฟไหมคะ เก็บของอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ โทรเรียกรถให้มารับนะคะ แล้วก็ ขึ้นมารอรถที่ ลานกิจกรรม โรงกิจกรรมตรงนี้นะคะ
ทางกลับก็เป็นทางวิบากเหมือนเดิมนะคะ คนที่จะขับรถเข้าออกที่นี่ได้ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ ทางจุดกางเต็นท์เขามีบริการรับส่งซึ่งรวมอยู่ในค่าธรรมเนียมแล้วค่ะ คลิปนี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ